ดูครับว่าเขาตัดสินใจยังไง
ก่อนที่ฉันจะไป ฉันเขียนจดหมายเอาไว้ให้พี่แผน ฉันขอโทษนะพี่นะ แต่ความรักของเราทั้งสองคน ถ้าเกิดว่ายังฝืนใช้ชีวิตด้วยกันแบบนี้ มันก็จะไม่มีวันที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นเลย พี่แผน ไม่ใช่ว่าพี่ไม่รัก ฉันเนี่ย รักทั้งพี่ รักทั้งลูก แต่ฉันอยากมีชีวิตใหม่ ถ้าเกิดว่าวันนั้น ฉันเชื่อพ่อ ฉันก็คงไม่ต้องมาใช้ชีวิตลำบากแบบนี้ พี่แผน ถ้าพี่ตื่นมา และเห็นจดหมายฉบับนี้ ฉันขอให้พี่เข้าใจฉัน ถ้าฉันไปอยู่ในเมืองกรุงเทพ ฉันจะไปเก็บเงินสักก้อนหนึ่ง ฉันจะนำเงินก้อนแรกก้อนนั้น กลับมาให้พี่กับลูก ถ้าเกิดว่าชีวิตนี้ ฉันยังมีวาสนา ขอให้เราได้พบกันอีกนะพี่นะ
ท่านผู้ชมครับ ดาวเรือง เลือกที่จะทิ้งผู้เป็นผัวและก็ลูก เพื่อไปหวังให้มีเงินสักก้อนและจะกลับมาหาผู้เป็นผัวและลูกครับ
ถึงแม้ จะรักแสนรัก แต่ก็ ต้องหัก อารมณ์ ถึงมันจะคืนใจ ของ ความรัก มีปม ไม่ปลื้ม รักพี่ จนเจือ เนื้อที่ เมียจะ ไม่มี วันลืม
ท่านผู้ชมครับความตั้งใจจริงๆของตนคืออยากจะไปเก็บเงินสักก้อนเพื่อกลับมาเลี้ยงดูผู้เป็นลูกและผู้เป็นผัวจะได้ไม่ต้องลำบากถึงเพียงนี้ ทันใดนั้นเอง ตนจึงวางจดหมายไว้ที่ข้างตัว
อยู่กับพ่อนะลูกนะ
ของเจ้าแผนท่านผู้ชมครับเจ้าแผนค่อยๆสะดุ้งตื่นลืมตา พร้อมกับผู้เป็นลูก
ตื่นได้แล้วลูก ป่านนี้ ดาวเรืองไม่เห็นกลับมาสักที
ทันสายตาเห็นจดหมาย
ไม่รู้ว่ากระดาษอะไร ใครมาวางไว้ตรงนี้ก็ไม่รู้ ลองอ่านดูสักหน่อย
เขาจึงรู้ความจริงว่า ดาวเรืองสั่งเสีย ที่จะรู้เหวนะครับ
แดง เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว รีบไปตามแม่ของเจ้าเถิดดาวเรือง
จึงไปตามผู้